นี่ถ้าใครได้เกิดเขตอุบลเขตยโสนี้ ผู้นั้นจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจตัวเอง ถิ่นแรกจริงๆก็คือยโส อุบล ตอนนี้ยโสตอนแรกก็เป็นเมืองยศก็เป็นอุบล หลวงปู่ก็เลยว่าเหมือนกับบ้านเมืองเดียวกัน จากอุบลยโส ทีนี้เป็นถิ่นแดนของครูบาอาจารย์จนถึงอุดรสกลนคร ไล่ไปเขตจุดนั้นจนถึงหนองคาย รู้สึกว่าเขตนี้เขตรอบขอบโขงทางด้านนั้นก็จะเป็น ทางพระอริยบุคคลสายป่า ส่วนมากนะลูกนะ ทีนี้ถ้าใครมีความมุมานะบักหวั่น ในปัจจุบันก็จะสามารถทรงมรรคทรงผลได้ ไม่ได้เหลือวิสัย นี่จึงนับว่า เป็นดินแดนของพระอริยะ ถ้าจะไปทางด้านอื่นรู้สึกว่ามันภาวนาไม่ขึ้น ยิ่งลงไปทางด้านทิศใต้รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าภาวนาไม่ขึ้น ทำไมจึงพูดอย่างนี้ ก็ในเมื่อวันที่พระพุทธเจ้าของพวกเราบรรลุเป็นพระโพธิญาณ พระองค์ผินพระพักตร์ไปด้านทิศตะวันออก อย่างนั้นทิศตะวันออกทิศอุดรทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกจึงเป็นสถานที่ที่สมควรที่จะไป เหนือก็สมควรยิ่ง แต่ถ้าทิศตะวันตก ที่เราพิจารณาดูนะ เวลาภาวนามันไม่หลงสำหรับหลวงปู่นะ พระพุทธเจ้านี่วันที่พระองค์ตรัสรู้เป็นโพธิญาณ เอากำหญ้าคาวางไว้ทางด้านทิศเหนือแผ่นดินยุบ เอาหญ้าคากำหญ้าคาไปวางไว้ทางด้านทิศเหนือของต้นศรีมหาโพธิ์แผ่นดินยุบ เอากำหญ้าคาไปวางทางด้านทิศตะวันตก ของต้นศรีพระมหาโพธิ์ต้นศรีมหาโพธิ์แผ่นดินก็ยุบ เอาไปวางทางด้านทิศใต้ของต้นโพธิ์ก็ยุบอีก นี่พระองค์ก็เลยไปวางทางด้านทิศตะวันออก แผ่นดินไม่ยุบกลับสูงขึ้นเป็นรัตนบัลลังก์พระองค์ประทับนั่งพินพระพักตร์สู่ทางทิศตะวันออก จึงสามารถที่จะชนะมารได้มันก็มีแบบอย่าง อย่างการทำโบสถ์สร้างศาลานี่ ต้องผินพระพักตร์พระพุทธเจ้า ไปทางด้านทิศตะวันออก ถือว่า เป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ไม่ได้ติดฤกษ์ยามไม่ได้ติดทิศ แต่ว่าแบบอย่างที่ดีของพ่อเราครูเราศาสดาเขาศาสดาเราได้ปฏิบัติมา ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นการที่พ่อแม่ครูสายป่านี่ จุดเริ่มแรกจริงๆก็คือหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นพุทธิโตทางเขตของทางด้านอุบล ศิษย์ของหลวงปู่มั่นรูปหนึ่งอยู่ที่บ้านศรีฐานตั้งแต่เริ่มแรกที่มาตั้ง วัดศรีฐานใน หลวงปู่ล่าเขมปโต ยกย่องสรรเสริญสาธุการ กับพ่อแม่ครูรูปนี้ที่อยู่บ้านศรีฐานเริ่มแรกแห่งการสร้างวัดศรีฐานในว่างั้นแหละเป็นจริงได้แค่ไหน ก็ค่อยศึกษาความรู้กับพ่อแม่ครูผู้ที่อยู่ในยุคของหลวงปู่มั่นโพธิสัตโตจนถึงปัจจุบัน เขตบ้านศรีฐานบ้านหนองคูหรือเขตครอบของยโสนี่ จึงเป็น สถานที่ของพระอรหันต์ดินแดนของพระอรหันต์ หลวงปู่สวงหลวงปู่บุญมี ตอนนี้หลวงพ่ออุทัยก็ว่า จะกลับมาเสียที่ยโสเรานี่นะ ได้ยินว่า เพราะนั้นหลวงปู่ไปกราบศพหลวงปู่ล่าหลวงปู่อุ่นล่า ก็บอกว่าเอ้าแล้วทำไมพ่อแม่ครูจึงไม่กลับ มาถิ่นบ้านเกิดบ้านศรีฐานหรือแถวยโส ก็อยากจะมาแต่ลูกศิษย์ไม่ให้มา วันนั้นก็ไปกราบศพของหลวงปู่บุญเพ็ง เขมาภิรโต เอาองค์ท่านก็อยากกลับมาบ้านศรีฐาน แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาไม่ยอมให้กลับมา มาพิจารณาดู ที่ไหนก็ที่เกิดที่ตาย แต่พูดถึงว่า สักยบุตรพุทธชิโนรสนี่บุตรของพระพุทธเจ้าที่เลิศที่ประเสริฐที่ทรงมากทรงผลส่วนมากจะเป็นคนอุบลคนยโส ส่วนมากนะลูกนะ อย่างนั้นผู้ที่มีความมุมานะบากบั่นลูกหลานเหลนโหลนในปัจจุบันสมควรยิ่ง ที่จะนำหลักคำสอนของพ่อแม่ครูสายป่าตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นไล่มาจนถึงปัจจุบันจนถึงหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด มาปฏิบัตินำ มรรคนำผลให้เกิดในปัจจุบันซะ ดีกว่าที่จะอยู่ไปวันๆอยู่ไปวันๆเที่ยวตายเที่ยวเกิดหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีที่สิ้นสุด แต่ต้องจริงต้องจังมีแต่จากความจริงเท่านั้นจึงจะสามารถที่จะส่งมรรคส่งผลได้ นี่แหละเมื่อหลวงปู่ได้อ่านจีพระประวัติหลวงปู่มั่นโพธิสัตโตคือแน่ใจตายใจว่าหลวงปู่มั่นโพธิสัตโตนี้เป็นพระอรหันต์แล้วก็แน่ใจตายใจว่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเป็นพระอรหันต์ พ่อประเสริฐเจนร่วมจิตกับแม่เทินเจนร่วมจิตพาไปกราบหลวงปู่ลากเขมประตูวัดปู่เจ้าก็นี่ก็ว่าคือเป็นพระอรหันต์ คำว่าพระอรหันต์การนี้มันจึงถึงใจหลวงปู่ไงตั้งแต่เป็นฆราวาส ทำไมเราพอได้ยินคำว่าอรหันต์มันใจมันประวัติ แบบนั้นประวัติคือมีความอยาก จะเป็นพระอรหันต์อย่างที่สุดไม่อยากสิ่งอื่น จึงน้อมรับคำสอนของหลวงปู่ลากเขมประโตมาเพื่อปฏิบัติฟังไปฟังไปซึมก็ไปถึงใจถึงใจตลอด จึงมีความมุ่งมั่นบากบั่นที่จะถึงที่สุดแห่งธรรมให้ได้ เขตอุบลเขตยโสเป็นสถานที่ของพระอรหันต์ นั่นถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายที่ดีกว่านี่หลวงปู่ จึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน หวังสิ่งเดียวคืออรหันต์อรหันต์เราก็ไม่ทราบหรอกมันก็บ้าตามปฏิภาษามันนั่นนะ หนึ่งโสตุโสเป็นโสตายต้องสลบสลายตามป่าตามเขาไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยม วงศาคณาญาติ ไม่คิด เพราะตั้งปณิธานแล้วตั้งสัจจะแล้วว่าจะไม่กลับบ้านเกิดอีกตลอดอนันตกาล ทีนี้เมื่อถึงกาลเวลาของมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงหลีกลี้หนีได้ หากแม้นกลับมา ก็ จะไม่เข้าสู่บ้านเกิดคือบ้านบุงหวายตำบลสงเปือยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ก็เลยมานี่แหละสถานที่ที่เคยมาทำวัดช่วยพ่อแม่ครู วัดเทพรังสี สมัยบวชครั้งแรกหลวงปู่พวงเจ้าคุณพวงเป็นอุปัชฌาย์ พระครูบาวรคณานุศาสตร์เป็นกรรมวาจาจารย์ โน่นก็บวชตามประเพณีตามปฏิภาษามันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องมรรคเรื่องผล คงจะบุญปาวาสนาบารมียังไม่ถึง จึงไม่สามารถที่จะรู้เรื่องมรรคเรื่องผลและไม่มีพ่อแม่ครูจี้ให้จนไปกราบหลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ในสมัยบวชครั้งแรก อุปถากหลวงปู่ชอบอยู่1 เดือน เพราะหลวงปู่ชอบทั้งวันก็ไม่พูดนิสัยหลวงปู่สมัยก่อนก็ทั้งวันไม่พูดก็เลยไม่รู้เรื่องว่าอะไรคือมรรคคือผล ไม่รู้เรื่องว่าอรหันต์คืออะไร นั่นเรื่องของเรื่อง มันก็ขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ครูด้วยและก็ขึ้นอยู่ที่บุญภาวาสนาบารมีของเราด้วยคงจะเป็นบุญภาวาสนาบารมีของเราที่สั่งสมอารมณ์มายังไม่ถึงจุดนั้น จึงไม่สามารถที่จะรู้เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องอรหันตผลได้ นี่ตัวนี้เป็นต้นไม้แต่ก่อนนี่ เราเป็นคนมาตัดเองนี่ต้นใหญ่ๆต้นทั้งหน้าที่ตรงนั้นน่ะ พอยังจำได้ก็มาเอ้าก็สถานที่ที่เราตัดต้นไม้ช่วยครูบาอาจารย์ที่ตรงนั้นน่ะ อ๋อ ถ้าพูดถึงบ้านหนองคูนี่ก็ไม่ใช่บ้านอื่น เราก็ไปมาจุดสมัยก่อนตั้งพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดว่าเรามีญาติที่นี่ ลืมแล้วละนานแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราก็ตายไปแล้วมาตั้งแต่เด็กๆว่ามาเยี่ยมญาติที่บ้านหนองคูนี่ บ้านโสงบ้านทุ่งมนบ้านย่อวงศาคณาญาติหมดนะ แต่นี้ลืมกันแล้วละ คงจะรู้แต่ชื่อแต่แท้แต่อะไรตั้งต้นย่านที่โกงที่กาคงไม่มีแล้วละลืม แต่นี้คิดว่าไม่ใช่บ้านอื่นเมืองอื่น ก็ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่เราได้ช่วยครูบาอาจารย์วัดนี้ก็เป็นวัดที่เราได้ช่วยครูบาอาจารย์สร้างตั้งแต่ริเริ่มใหม่ๆตั้งแต่ พระครูบาบางคณะศาสตร์หนีมาจากวัดศรีฐานไหนมาสร้างที่นี่ ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้สมัยก่อนพอเป็นหนุ่มมีหนุ่มคนเดียวนั่นแหละในวัดนี้พอหลวงปู่ไม่ชอบออกจากวัดหมู่จะไปเที่ยวไปเตะหานี่เราไม่ชอบอะชอบอยู่วัดวาราม ชอบ ไม่รู้เป็นไง เห็นผ้าเหลืองแล้วมีความอบอุ่น จนมีความรู้สึกว่าเราจะตายคาผ้าเหลือง มันก็พูดตามปฏิภาษาของคนบ้าทำไมจึงบอกว่าเพราะยังไม่รู้ บุญบาปที่แท้เป็นแบบไหน มรรคผลปฏิพานเป็นแบบไหนคือไม่รู้ที่ใจยังไม่ถึงใจ เมื่อมันยังไม่ถึงใจมันก็รู้แบบลมๆแรงๆจึงเรียกว่ายังเป็นบ้ากันอยู่ผู้ที่ไม่บ้าก็คือพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นลงตรงนั้นนะ พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไม่บ้าอีก งั้นเมื่อเราตั้ง สัตว์ที่จะทรงมรรคทรงผลในปัจจุบันนี้ มันต้องมีอานุภาพหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาด้วยมันจึงสามารถที่จะลงเอยในปัจจุบันได้อย่างสมเหตุสมผล ทั้งที่ไม่ทราบตั้งแต่ในอดีตว่าสร้างมาอย่างไงแต่ว่ามันก็ทราบเองด้วยเหตุผลว่าจะต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ในปัจจุบันไม่สงสัย อย่างนั้นสถานที่เขตนี้จึงเป็นถิ่นของพระอริยบุคคลเรียกว่าพระอรหันต์อย่างเต็มภูมิ วันนั้นได้ขึ้นเทศงานศีลสังขารงาน ของหลวงปู่สวง มีความรู้สึก ว่าเราเป็นผู้มีบุญผู้หนึ่ง ที่มีโอกาสได้ขึ้นเทศเพื่อ ถ้าจะพูดถึงตามทางโลกได้ว่าทดแทนบุญคุณของพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดคือพระอรหันต์ ตอนแรกหลวงปู่ไม่ทราบพ่อประเสริฐเจนร่มจิต ก็ได้เอาภาพต่างๆมาให้หลวงปู่ดูเกศาธาตุ โลหิตธาตุ นาคาธาตุ ลงใจ เห็นวันขึ้นเทศวันนั้นจึงเผ็ดร้อนด้วยมรรคด้วยผลนั่นแหละเรื่องนี้แหละ หมู่คณะไม่เข้าใจอ้าวก็ไม่เข้าใจก็ดูประวัติของเราที โชคโชนขนาดไหน สลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนถ้าจะว่าห้าหนนี้มันเพียงนิดหนึ่งอ่ะ ก็หวังว่าหวังผลหวังอรหัตผลโดยถ่ายเดียวไม่ได้หวังมหาเทศจิตนี่นั่น ไม่ได้หวังจะมาให้สร้างโน่นสร้างนี่ให้คนมายุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่ได้คิดว่าจะอยากเด่นอยากดังแต่ผลสุดท้ายก็เป็นดังที่ลูกเห็น ไม่มีถามพ่อประเสริฐแม่เทิมได้เลยอยู่ด้วยกันทั้งวันในสมัยเป็นฆราวาสนี่ สองตายายพาไปทำบุญเราก็ไม่ทราบสมัยก่อน อันนี้ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณ เนี่ยวันเทศวันนั้นเราจึงน้อมลง ที่ผู้มีอุปการะคุณคือพ่อประเสริฐเจนร่วมจิตและแม่เทมเทิมเจนร่วมจิต ถ้ามีสองตายายนี้เราก็ไม่รู้จักหลวงปู่ลากเขมปันโต ไม่ได้เห็นชีวประวัติหลวงปู่ผมจีรปุญโญไม่เห็นอธิธาตุของพ่อแม่กูที่เป็นพระอรหันต์ มันจะถึงใจได้ยังไงใช่ไหมล่ะมันต้องมีผู้นำพาก็แสดงว่าสองตายายเคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมา อุปการะคุณที่เรื่องที่ประเสริฐนี้สมควรอย่างยิ่งที่จะทดแทนบุญคุณเท่าที่เราจะทดแทนบุญคุณได้การที่เป็นมนุษย์นี่พระพุทธเจ้าสอนที่สุดแห่งการระลึกถึงผู้มีอุปการะคุณ พระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณแล้วก็ตาม เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเสด็จไปโปรด พระมารดาของพระองค์ที่ดาวดึงส์ เสด็จไปโปรด พระกาพรหม อยู่ที่พรหมโลกเพราะว่าพระกาพรหมเดินทางผิด ดูความเมตตาของพุทธเจ้าดูความระลึกเห็นอุปการะคุณของพุทธเจ้า หลวงปู่ไม่มีสิ่งอื่นในจิตในใจ มีแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นตั้งแต่เป็นฆราวาส บอกว่าประเสริฐเจนร่วมจิตบอกแม่เติมเจนร่วมจิตว่าเราจะบวชแน่นอนไม่สงสัย ชาตินี้ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลขอตายดีกว่า เมื่อรู้ว่าเกิดก็จะภาวนาต่อ จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกนี่อาถรรพ์ปานนั้นเชื่อพ่อแม่ครูสายป่าเพราะแน่ใจตายใจว่าเขตอุบลเขตยโสคือดินแดนแห่งพระอรหันต์ ศากยบุตรพุทธชิโนรส ถึงใจขนาดนั้นนะหลวงปู่นี่ มีใครถึงใจเหมือนหลวงปู่ไหม เราก็เป็นเด็กท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาธรรมดาก็ทำบุญธรรมดาตั้งแต่เริ่มแรกแต่ว่าเมื่อทำบุญมากเข้ามากเข้ามันจึงไหลรวมกันเป็นพลังใหญ่ เจตนาในมรรคในผลในอรหันตผลโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว ทุกวันนี้ถ้าจะพูดถึงเนี่ย เห็นความเสื่อมของหลักธรรมหลักวินัย ทำไมพระเราจึงไม่นับถือ ผู้เป็นพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองทำไมไปถือศาสดาอื่นถือภูตผีปีศาจพระยาครุฑพญานาคฤาษีเป็นอาจารย์ ไม่มีความละอายบ้างหรือ เราคิดของเราหน้าด้านขนาดนั้นหรือพระเรา ไม่คำดูหัวโล้นห่มเหลืองหรือ อยู่ดีกินดีเขากราบเขาไหว้เพราะอำนาจของใครไม่ใช่อำนาจของพวกเธอเป็นอำนาจของพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ เขากราบเขาไหว้พวกเธอพวกเธอคิดว่าพวกเธอเลิศพวกเธอประเสริฐหรือ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เป็นลูกที่ดีพอมีบ้างไหมเขตยโสเขตอุบลนี้มีลูกที่ดี ถึงจะมีลูกที่เลวอยู่บ้างแต่ก็ยังมีลูกที่ดีเสริมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ งั้นการกลับคืนถิ่นอีสาน ของหลวงปู่ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุมันต้องมีเหตุผลสมบูรณ์บริบูรณ์เริ่มต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุด หลวงปู่เป็นคนไม่ชอบพูด พูดน้อย อ่อนน้อมถ่อมตน พูดหวานๆแต่ทุกวันนี้คนละแบบ เราจะเอาชีวิตแลกเพื่อรักษาพระสัทธรรมหลักธรรมหลักวินัย เสื่อมไปมากแทบจะไม่มีศีล227ข้อแทบจะไม่มีพ่อแม่ครูเอานำมาเพื่อปฏิบัติแล้วสอนลูกศิษย์ลูกหา ทำให้พระสัทธรรมหลักคำสอนของพระเจ้าเสื่อมไปเสื่อมไปศีล ตัวนี้ต้องมาก่อนสิ่งอื่น พระต้องมีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์227ข้อศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนที่จะเข้าบรรพชา ถ้าไม่ศึกษาหาความรู้ให้ดี ก่อนเข้าบรรพชาถ้า ละเมิดไป เพราะไม่รู้เกิดอาบัติหนักเข้าไปต้องวิบัติ เป็นพระที่วิบัติศีลวิบัติ ศีลทะลุศีลขาด เป็นตาลยอดด้วนไม่สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลไม่สามารถที่จะเป็นผู้ที่เรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกหรือตัวบุญตนบุญได้เลย เหมือนฆราวาสธรรมดาหรือเลวทรามกว่าฆราวาส ต้องถามพระประเสริฐเตนร่มจิตแม่เทินจนเตนร่มจิตว่าหลวงปู่เป็น คนแบบไหนตั้งแต่เป็นฆราวาส ถ้าหลวงปู่ไม่ดีพอสองตายายไม่ตามตลอดจนถึงปัจจุบัน เราไม่มีข้อด่างพร้อยตั้งแต่ไหนแต่ไรมา สิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ควรเราไม่ทำพ่อแม่ไม่เคยดูด่าว่ากล่าวพี่น้องมวลสานาญาติเราไม่เคยที่จะดูด่าว่ากล่าวเพราะเราสมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติของผู้ดี จนถึงปัจจุบัน นั้นการที่จะออกสงเคราะห์หาโลกต้องอาศัยกำลังแรงใจของหมู่ของคณะที่เป็นพระเป็นอุบาสกอุบาสิการ่วมด้วยช่วยกัน รักษาไว้ซึ่งพระสัทธรรมหลักธรรมหลักวินัยให้สมบูรณ์บริบูรณ์ จึงจะสามารถทำให้พุทธศาสนามั่นคงถาวรต่อไปได้ ไม่งั้นพระพุทธศาสนาก็จะ อันตรธานหายไป โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองศาสนาอื่นเขาก็ทำ นี่ไม่ใช่ ผู้ที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนา หลักธรรมหลักวินัยเมื่อพวกเรารักษาเทิดทูนไว้ปฏิบัติตาม ตัวนั้นแหละจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง เราก็เป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ใจก็เบิกบานเพราะเป็นลูกที่ดี พวกเราจะเป็นลูกที่ดีหรือเป็นลูกที่เลว ทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกาหลวงปู่อยากให้พวกเราเป็นลูกที่ดีทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยลูกที่ดีดีเลิศประเสริฐที่สุด พวกเราเป็นศิษย์พระพุทธเจ้าบุตรพระพุทธเจ้าสักยบุตรพุทธชิโนรส ไม่ใช่บุตรของพระเทวทัตญาติของพระเทวทัตต้องตกนรกปวกไหมในมหาเวจีนรกพวกเราจะเป็นอย่างนั้นหรือ ประมาทพระพุทธเจ้าก็คือพระเทวทัตถ้าพวกเราประมาทพระพุทธเจ้าไปกราบไหว้ พวกภูตผีปีศาจเทพบุตรเทพธิดาเป็นอาจารย์พญาครุฑพญานาคฤาษีชีไพรเป็นอาจารย์ก็แสดงว่าลูกยังไม่ถึงคำว่าบุตรของพระตถาคตเจ้า ต้องทำบาปปาปามเพิ่มไม่มีที่สิ้นสุด การประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีกรรมมากที่สุดรวมพลังใจเข้าสู่ธรรมเข้าสู่วินัยซะ งั้นวันนี้เป็นวันที่หลวงปู่มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุดที่ได้กลับสู่บ้านเกิด ไม่ใช่บ้านกำเนิดแต่บ้านเกิดหมายถึงจังหวัดยโสธร เขตจังหวัดยโสธรถือว่าบ้านเกิดไม่ใช่บ้านกำเนิดจากคันมันดา บ้านกำเนิดจากคันมันดาก็คือนี่บ้านวงไว้นี่ ตำบลสงเปือยนี่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรห่างนี้จากนี้ไปก็ ประมาณ10 กิโลมั้ง ไม่ได้ไกล แต่มันโค้งมาทางด้านนั้นก็ทางด้านคำเขื่อนแก้วก็20 กว่ากิโล ลัดไปนี่ลัดไปนี่จากวันนี้ก็ไปบ้านทรงไปบ้านย่อบ้านย่อก็ลงคำม่วงโคกปาจิกก็ข้ามไปนั่นใกล้ๆไม่ไกลแต่หลวงปู่ตั้งใจแล้วไม่เข้าบ้าน นี่พี่สาวพี่ชายวงศาคณาญาติมากราบซะก่อนที่เราจะตายถ้าพ่อ ถ้าพี่น้องวงศาคณาญาติตายก่อนก็คือแล้วไปแต่ถ้าเรายังไม่ตายเนี่ย เราจะทำหน้าที่ลูกที่ดีของพุทธเจ้า ตั้งสัตย์แล้ว ชีวิตทั้งชีวิตอุทิศให้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ชีวิตทั้งชีวิตเลือดทุกหยดบูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา ถ้าจะละเมิดพระวินัยขอตายดีกว่า ไม่งั้นหลวงปู่ไม่สามารถอยู่ป่าได้ถึง10 ปี ป่าช้างดงเสือดงงูดงผีกลัวมากที่สุดก็คือศีล และสัจจะความบริสุทธิ์ของใจ โขลงช้าง ใช่น้อยจะเมื่อไหร่ในทุ่งใหญ่นเรศวรชายแดนพม่า ทำไมหลวงปู่จึงรอดมาอ๋อศีลบริสุทธิ์ ใจ บริสุทธิ์ ความตั้งปณิธานบริสุทธิ์ คือหวังมรรคหวังผลหวังเป็นพระอรหันต์โดยถ่ายเดียว เมื่อเริ่มต้นบริสุทธิ์กลางก็บริสุทธิ์บั้นปลายก็บริสุทธิ์นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจแต่ถ้าต้นไม่บริสุทธิ์กลางก็ไม่บริสุทธิ์ปลายก็ไม่บริสุทธิ์ความวิบัติความหายนะก็จะเกิด จึงแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งมาตลอดตลอด เหมือนกับพวกช้างมันมีหัวใจดูแลเรา พวกงูเหลือมงูจงอางพวกเสือพวกสัตว์ต่างๆในป่าเหมือนกับเขาดูแลเรา ผ่านไปมองดูแล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆ มีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าจริงๆนึกถึงพ่อน้ำตาร่วงตลอดตลอดน้ำตาร่วงตลอดตลอดถึงใจ ด้วยความเคารพเทิดทูน จึงถึงใจด้วยมรรคด้วยผลนั่นแหละ ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอตายซะ นี้การที่เราเป็นพระจะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่งั้น ความวิบัติก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นบ้างท่ามกลางบั้นปลายและที่สุด ถ้าเรามีความเคารพเทิดทูนในศาสนาของตัวเอง เบื้องต้นก็ดีท่ามกลางก็ดีบั้นปลายที่สุดก็ดี ดีตลอดตลอดเลย นี่พูดให้พวกเราเหล่าชาวพุทธได้สดับกันทั่วโลก แล้วทุกวันนี้ เขตสายอุบลเขตสายยโสนี่ ยังหลงเหลือพระอริยะอยู่หลายต่อหลายรูปเขตอุดรก็พอเหลือไปกราบไปไหว้ คนบ้านเจฐานอยู่โน่นอยู่หนองบัวลำพู พ่อแม่ครูที่เป็นพระอริยะยังเหลืออยู่ รูปหนึ่ง หลวงปู่เป็นลูกหลานของหลวงปู่คำพองติโส พ่อแม่พูดให้ฟังพ่อแม่ไปกราบหลวงปู่คำพองติโสเรื่อย แต่เราไม่ได้ไปกราบก็คงจะเป็นมหาเหตุที่ว่าถ้าเราไปกราบหลวงปู่คำพองติโส คงจะได้แจ้งในมรรคในผลตั้งแต่นานแล้ว พวกเปรตพวกผีคงสถิตในใจของเราหาทางกั้น มารในไตรโลกธาตุคงหาทางกั้น แม้เรารู้เห็นว่าพระอริยบุคคลคือพระอรหันต์เป็นแบบไหน อุปนิสัยการไปการมากิริยาท่าทางเป็นเฉกเช่นไร คือปิดหูปิดตาหลวงปู่เลยแต่ผลสุดท้ายก็ปิดหูปิดตาหลวงปู่ไม่ได้ เมื่อหลวงปู่อ่านชีวประวัติหลวงปู่มั่นพุทธโต หลวงปู่พรหมจิรปุญโญหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมโตปราบมันตาดทลบเทิดทูนโสสุดเราต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ในปัจจุบันถ้าไม่เป็นตายซะ ถึงใจขนาดนั้น พูดในพวกเราฟังที่เป็นชาวพุทธทั่วโลก อยากให้ทุกคนรู้ว่าเดี๋ยวนี้พระอรหันต์ยังอยู่ดังที่คำตรัสของพระพุทธเจ้าว่าตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะอานนท์ตรัสแก่อานนท์แบบนี้จึงแน่ใจใจว่าพระอรหันต์ยังอยู่แต่เกียรติกายขวัญขวายเพื่อเป้าหมายที่สุดที่ได้ตั้งปณิธานไว้หลวงปู่ตั้งปณิธานไว้ว่า จะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาล เราจะเข้าแดนเมืองพระนิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก ใครจะเป็นใครจะตายใครจะร้องไห้น้ำตาไหล เป็นเรื่องกรรมของใครของมันแต่เราจะไปจุดเดียวก็คือเมืองพระนิพพาน แต่ จะไปเมืองพระนิพพานได้ต้องทำให้อาสวะสิ้น จิตต้องบริสุทธิ์สุดพุทธผ่องเรียกว่าจิตอรหันต์เท่านั้นจึงเปลี่ยนพยายาม โสสุดโสเป็นโสใจทุกวันนี้เพราะต้องการเป็นพระอรหันต์ ลูกต้องการเป็นพระอรหันต์ไหม พระต้องการเป็นพระอรหันต์ไหม อุบาสกอุบาสิกาต้องการเป็นพระอรหันต์ไหมหลวงปู่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่เป็นฆราวาสจิตรวมใหญ่ตั้งแต่เป็นฆราวาส ตั้งแต่เป็นพระขาวความรักความอาลัยขาดสะบั้นตั้งแต่เป็นฆราวาส ทำได้ ไม่ว่าพระไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาทำได้ ความรักระหว่าง พ่อแม่วงศาคณาญาติคนรักคนหวงขาดสะบั้นอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่หลวงปู่เป็นฆราวาส ไม่จำเป็นต้องมาพูดใหม่ว่า กำลังบวชกำลังเดินมรรค เราทำได้ ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ไม่ใช่ว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองถ้าพวกเรารู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์เพียรพยายามหาทางออกซะพวกเธอก็เป็นภิกษุได้แล้วสามารถที่จะทรงมรรคทรงผลโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผล อรหัตตมรรคอรหัตตผลโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล เป็นได้ตั้งแต่ฆราวาส ญาติโยมเป็นได้ไม่ได้เกี่ยว หลวงปู่ ทะลุดินทะลุฟ้ามาก่อนอยู่กับพ่อแม่ครูมาก่อน จิตรวมใหญ่มาก่อนจนทะลุดินทะลุฟ้าตั้งแต่เป็นฆราวาสจึงเชื่อว่า โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหัตมรรคอรหัตผลเป็นได้ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาถ้ามีความตั้งใจมั่นตั้งสัจจะ มีความสัตย์ความจริงมีสัจจะมีความสัตย์ความจริงว่าถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ ขอตายซะ ผู้นี้เป็นผู้ที่สร้างสมอารมณ์บุญภาวาสนาบารมีมาตั้งแต่ในอดีตชาติผู้นี้จะสามารถรวมพลังบุญใหญ่ได้ในปัจจุบัน ไม่เลือกว่าจะเป็นพระหรืออุบาสกอุบาสิกาก็จะสามารถบรรลุมรรคผลพระนิพพานสิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันไม่สงสัยขออนุโมทนาด้วยสาธุ กี่โมงแล้ว รับพรสรุปเราก็จะรีบ ติดต่อ